อืมอืม
กินข้าวกับก้อยหนู
โดราเอมอนรู้จักไหม หนูดูตั้งแต่โดราเอมอนเกิดเลยค่ะ
มักพริกหน่วยเป็นตาแซ่บก้อยหนู อืม ผักมาเบิดสวนเลยผัก แข้ง
มีนิ้วเท้าทั้งหมดกี่นิ้ว
ไม่มีนิ้ว
ไม่มีมือกลมๆเนาะ ไม่มีนิ้วเท้าค่ะ ไม่มี ใช่
ก้อยหนูพุกไง
ถามต่อเลยว่าโดราเอมอนมีหนวดบ้างกี่เส้น
หกเส้น
โดราเอมอนมีหนวดกี่เส้นโดราเอมอนเป็นแมว อะไร หกเส้นค่ะแล้วนี่คืออะไรนี่คืออะไรข้างละสามค่ะ
อืมพริกมากครับ คำใหญ่ๆเลยครับ
โอ้น้ำยายน้ำยาย อ่ะกินกินจะกินก่อนกินอะไรได้กิน น้ำโคกไหม น้ำอะไร น้ำโคกนูรัดเลย
เอาถ้วยมาไปทิ้งทำไมนั่นน่ะเอาถ้วยมาเร็วๆ อันนี้กินได้ไหมนี่ แข็งโยนโยนใส่หัวหมาก็หัวหมาแตกนะนี่
แข็ง กินแป้ง
เอาหนูได้เอาตัวนี้ มันจะได้นิ่มๆอันนี้ ตัวนี้นิ่มๆอร่อย ไป
ข้าวสั้นกูเอาสองหวีสามมึงเอาสามสะ คันว่าห้า
ไม่ได้ก็ได้
กูว่ากูเอาสามก็ได้ ผมเอาไว้ อ่ะ เดี๋ยวซาบะ
อืม
อ่ะคุยป่ะเนี่ย
ผักกระเดา
จูน นี่เป็น
แล้วก็เราต่างแห้ง
อืม
ครับ
ส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนนะคะ และให้เพื่อนพิมพ์คำที่เห็นในคลิปนี้กลับมาค่ะ
อันนี้ไงญาติจะบ่ได้อันเสียเงินโอ้ยจะเหนื่อย
อืมพริก คำใหญ่ๆ
พิมพ์กลับมาถูกต้องนะคะ แสดง